สวัสดีครับพบกับช่องบ่าวเดี่ยวไทยอีสานนะครับ ตอนนี้ที่ หลวงพ่ออู่ทองครับกำลังมี การแปรขบวนโดม300ลำนะครับ ยังเดินไปไม่ถึงจุด ทำการแสดงจุดประรำพิธีนะครับ ตื่นเต้นมากเลยนะครับผม เมื่อกี้สวยงามมากเลยนะครับ แต่ว่าเอากล้องขึ้นมาไม่ทันนะครับ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูใกล้ๆนะครับ ตอนนี้แปรอยู่บน หน้าผาเกศลักพระใหญ่นะครับผม จำนวนโดม300ลำนะครับ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆกันนะครับ ว่าจะเป็นรูปอะไรบ้างนะครับ เมื่อกี้เป็นรูป หลวงพ่ออู่ทองแล้วก็ ในหลวงร.9นะครับ นี่นะครับ นี่เป็นรูปมังกรนะครับ ผม นี่เป็นรูปมังกรนะครับผม จะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับ เป็นรูปมังกรครับ โดมจำนวน300ลำนะครับ ดูครับ ภาพจริงสวยมากครับ นี่เข้ามาใกล้ๆแล้วนะครับ เป็นรูปพญานาคนะครับกำลังลอยอยู่บนท้องฟ้านะครับ
เดินหน้านิดให้รถออก
สวยงามมากนะครับ นี่นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องบ่าวเดี่ยวไทยอีสานด้วยนะครับ เนี่ยเป็นรูปหลวงพ่ออู่ทองนะครับ รูปพระเกศลักหลวงพ่ออู่ทองนะครับ Happy New Year 2024 นะครับ 2022 24 นะครับ
เป๊ะ ตัวเลข ยังไม่เบี้ยวเลยอะ
โอ้ทำไมทำเก่งขนาดนี้ ไม่มีเบี้ยวเลยนะ สุพรรณบุรี
จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ เป็นสถานที่นะครับ แต่เรามาไม่ทันรูปของหลวงพ่ออู่ทองนะครับ วิ่งมาไม่ทันนะครับ เรามาไม่ทันรูปพระนะครับ ตอนนี้เวลา 1 ทุ่มกว่าๆนะครับร้านค้าก็ยังมีอยู่นะครับ นั่นเป็นซุ้มร้านค้านะครับร้านค้าก็ยังมีนะครับผมเพราะพิธียังไม่ได้จบนะครับผมแต่ว่า โดม300ลำได้ลงไปแล้วนะครับเพราะว่าเราวิ่งขึ้นมาไม่ทันนะครับตอน แปลอักษรเป็นรูปพระฉายาลักษณ์นะครับร.9นะครับแล้วก็รูปพระอู่ทองนะครับหลวงพ่ออู่ทองครับเรามาเข้ามาไม่ทันนะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวเดี่ยวไทยอีสานด้วยนะครับ มาแล้วนะครับผม จักบาทนี่ อันนี้คู่ขานะครับคู่ขาประจำวงนะครับ เดี๋ยวเรากินนี่ครับ มีรสอะไรบ้างอ่ะ
รสเผ็ดกับจืดจ้า
เอาอย่างละไม้จ้า โอนนะจ๊ะ
จ้า นี่เลยจ้า
เดี๋ยวมานะ มานี่ก็เป็นร้านของฝากนะครับเป็นข้าวหลามเป็นขนมนะครับนี่นะครับเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวลุยสวนนะครับร้านจะอยู่ข้างในนะครับผม
อ๋อเหรอขายทุกวันเหรอ วันนี้เรามา
ยังเลยไม่ได้มาไม่ทันไลฟ์ไม่เสร็จดี
อ๋อจองไว้แล้ว
จองไว้แล้ว
นี่ครับผม
มากินด้วยกัน อันนี้จริงมี
ใครที่มาเที่ยวหลวงพ่ออู่ทองก็ฝากร้านนี้ด้วยนะครับก๋วยเตี๋ยวลุยสวนนะครับ น้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับผม รับรองความอร่อยนะครับ <laughs> พ่อค้าการันตีลูกค้าก็การันตีนะครับ
นี่ครับสาหร่าย
ที่จริงร้านอยู่ป้ายข้างบนนู้นนะครับแต่ว่า ยังไม่เสร็จนะครับร้านยังไม่เสร็จก็เลยได้มาขายตรงนี้ก่อนนะครับ
ใช่
นี่ครับก็ทำหลายชิ้นมากเลยนะครับใกล้จะหมดแล้วนะครับผม
ขอบคุณมากนะครับข้าวตัวฝากพนมต่อด้วยนะครับวันนี้ฝากด้วยนะ
น้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ ของอร่อยนะครับ ลูกค้าเข้าตั้งแต่เช้าเลยนะครับตั้งแต่9 โมงนะครับยันตอนนี้นะครับเกือบ2 ทุ่มแล้วนะครับ ใครที่มาเที่ยวหลวงพ่ออู่ทองนะครับหรือว่าพระแกะสลักพระใหญ่ อำเภออู่ทองเรานะครับก็ฝากไว้ร้านนี้ด้วยนะครับร้านก๋วยเตี๋ยวลุยสวนนะครับ นี่นะครับมีแต่ชิ้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับ
ไปเปิดดู
นี่นะครับผม ก็จะมีไส้เห็ดหอมนะครับไส้แฮมไส้หมูสับนะครับ ไส้ปูอัดนะครับ นี่ครับวิธีการทำก็จะใส่ถุงมือเรียบร้อยสะอาดสะอ้านหมดทุกอย่างเลยนะครับ นี่นะครับวิธีการทำนะครับ ถุงเท้าใส่ถุงมือใส่หมวกเรียบร้อยเลยนะครับผม
ขอบคุณมากนะครับจาก
อันเท่าไหร่คะ 12 บาท
เรา 12ครับรบกวนหยิบได้เลยนะครับ
เอาหมู
ตัง
นี่ครับลูกค้าก็เข้ามาเรื่อยๆนะครับผม นี่ดูวิธีการทำนะครับผม อันนี้เป็นไส้อะไรครับเนี่ย
ไส้เห็ดหอมค่ะ
ไส้เห็ดหอมนะครับ
ให้เยอะ
ไส้เยอะจ้า
ชิ้นใหญ่มากเลยนะครับ
แก้มเป็นผักนะ
นะครับ
ไม่ใช่เป็นแต่ปูอัดนะ
นี่ครับวิธีการห่อ
อันนี้เป็นของกินเพื่อสุขภาพครับ
เออ ลืมตั้งคอ
ใส่ถุงมือการห่อเลยนะครับผม
อ๋อ ผมก็ว่าอยู่เอ๊ยยังไง
นี่นะครับไส้หอม
ตามแบบนี้แม่กินนะ หมอก
ขอโทษ
นี่ครับ
รู้กินเป็นคนเดียวเลยไม่ต้องยุ่ง
ที ขอโทษนะครับขอโทษนะครับ
นี่ครับ
จ้ะ
เขาก็จะปาด แผ่นที่มันเลยออกไปนะครับให้มันเป็นสี่เหลี่ยมจัตุจักรนะครับเพื่อที่จะห่อให้ง่ายๆนะครับต่อไปก็เป็นไส้หน่อไม้นะครับ
ไส้หน่อไม้หน่อไม้
นี่ครับ มันจะเป็น เพื่อสุขภาพมากกว่านะครับตัวนี้นะครับ เหมือนกับสลัดเราเลยนะครับผม ใครที่ผ่านมาแถวนี้นะครับก็แวะมาอุดหนุนด้วยนะครับร้านก๋วยเตี๋ยวลุยสวนนะครับ อยู่ที่หลวงพ่ออู่ทองหรือพระแกะสลักพระใหญ่เรานะครับผม
ค่ะ
รับรองความอร่อยและความสะอาดนะครับผม
อันนี้จะเป็นเป็ดนะคะ
อันนี้เป็นไส้เป็ดนะครับ
เอากระเทียมพริกไทย กับปูอัดแยกกล่อง
ครับผม
ที่เหลือใส่รวมกันได้
ดูครับชิ้นใหญ่มากครับชิ้นละเท่าไหร่ครับ
12 บาท
นะผู้ชม12 บาทเองครับชิ้นเบ้อเร่อเลยครับ
ค่ะถูกใจ
ดูครับ12 บาทชิ้นเบ้อเร่อเลยครับขายตั้งแต่9 โมงนะครับ นี่นะครับ จะมี ไส้สาหร่ายนะครับหน่อไม้ผัดกุ้งฝอยนะครับเป็ดกระเทียมนะครับแล้วก็หมูยอนะครับผม อยู่ทางหน้าผาแกะสลักพระใหญ่นะครับ นี่แม่ค้าก็จะทำตลอดไปทำเรื่อยๆนะครับเพราะว่าลูกค้ามาเรื่อยๆนะครับ เพราะวันนี้เขามีพิธีอยู่บนหน้าผาแกะสลักพระใหญ่นะครับ
อันนี้เป็ดกระเทียมแล้วก็หมูยอ
นะครับผม
เอ้ยเอาเห็ดหอมอยากกินเห็ดหอม
นี่ครับ ลูกค้าก็จะเข้ามาตลอดเลยนะครับ อันนี้เป็นไส้ปูอัดนะครับปูอัดเขาก็จะให้เป็นทั้งชิ้นเลยนะครับผม ปูอัดไม่ใช่ปูอัดแป้งธรรมดานะครับเป็นปูอัดส้มนะครับ
แค่นั้นแหละเพราะไม่มีใครกินต่อจากมัน
การห่อเขาห่อง่ายมากเลยนะครับผมแต่ถ้าเราห่อไม่ได้หรอกครับ
ใหญ่
นี่เขาก็จะมาวางชิ้นใหญ่ๆโตๆแบบนี้นะครับ นี่นะครับ พ่อค้าแพ็คไม่ทันเลยนะครับ
นี่สาหร่าย
อันนี้ไส้สาหร่ายนะครับ
จะพอไปถึงบ้านกินไม่หมด
ไส้สาหร่าย ใครที่ชอบกินนะครับ
ใส่ที่ไข่แกง
เก็บไว้ตอนเช้าได้ครับ
บางไส้นะครับก็จะมีไส้ประจำแล้วก็จะมีผักผสมด้วยนะครับเพื่อสุขภาพนะครับ
ขอน้ำจิ้มเยอะๆหน่อยนะคะ
น้ำจิ้มก็จะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดน้ำจิ้มนี้ทำเองไหมครับ
ทำเองค่ะ
น้ำจิ้มทำเองนะครับผม
ลูกค้าซื้อซ้ำหลายเจ้าครับ
สาหร่าย
พ่อค้าการันตีนะครับว่าลูกค้าซื้อซ้ำหลายเจ้านะครับ
เส้นก็นึ่งแล้วนะคะ
อันนี้เปิดตั้งแต่9 โมงนะครับนี่ยังไม่ได้กลับเลยนะครับขายดิบขายดีมากนะครับ วันหนึ่งไม่ต่ำกว่า1,000 ชิ้นนะครับ หรือมากกว่านั้นครับ โอ้เขาบอกว่ามากกว่านั้นนะครับ
ชอบใจฝากแนะนำต่อด้วยนะครับจ้ะขอบคุณมากครับ
มาดูของเรามาดูนะครับ จะมีเห็ดหอม มีแฮมมีหมูสับมีปูอัดนะครับมีสาหร่าย มีหน่อไม้ผัดกุ้งนะครับ <coughs> มีเป็ดผัดกระเทียมแล้วก็หมูยอนะครับผม <coughs> นี่นะครับร้านเขาก็จะเป็นแบบนี้นะครับเป็นร้านทางขึ้นหลวงพ่ออู่ทองเลยนะครับใครที่ผ่านไปผ่านมาหรือแวะมาเที่ยวนะครับก็ฝากแวะร้านนี้ด้วยนะครับ ก๋วยเตี๋ยวลุยสวนนะครับมาดูครับว่าเดี๋ยวจะกินอะไรบ้างนะครับ เอาปูอัดชิ้นหนึ่งครับ แล้วก็หมูยอชิ้นหนึ่ง แล้วก็หน่อไม้ชิ้นหนึ่งครับ หมูสับชิ้นหนึ่ง อันนี้หน่อไม้นะครับ
มาชิ้นใหญ่
แล้วก็หมูยอ นี่ครับชิ้นใหญ่แล้วก็ หมูสับครับผม นี่ครับชิ้นใหญ่ๆโตๆเลยนะครับนี่ครับแค่4 ชิ้นเองนะครับเบลเลอร์เลยเต็มกล่องเลยนะครับ
อันนี้แถมครับอันนี้แถม
อันนี้ไส้เห็ดหอมนะครับผม
จ้ะ
ครับ
อันนี้ตัดไหมครับตัด
อันนี้เขาก็จะตัดให้เราแบบนี้นะครับ นี่นะครับผม นี่นะครับตัดแล้วก็จะมีน้ำจิ้มซีฟู้ดน้ำจิ้มหมดอ๋อเหลือในขวดนะครับยังไม่ได้กรอกนะครับผม
น้ำจิ้มแยกหรือราดเลยครับ
แยกดีกว่าครับ นี่นะครับชิ้นเบ้อเร่อเลยนะครับผม ก็จะห่ออย่างนี้นะครับ นี่นะครับผม กินอิ่มแน่นอนครับผม นี่นะครับ ป้ายนะครับก๋วยเตี๋ยวลุยสวนนะครับ หรือจะติดต่อไปงานเลี้ยงงานประชุมต่างๆ ก็ติดต่อได้ที่เบอร์ 095 นะครับ 538 1275 นะครับ รับรองความอร่อยนะครับ บ่าวเดี่ยวฟันธงนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องบ่าวเดี่ยวไทยอีสานด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
อันนี้อยากให้ลองชิมหน้าร้านนะครับ
ได้ครับ ช่องบ่าวเดี่ยวไทยอีสานครับ ดูนะครับ ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมาขอ นะครับ ดูนะครับ ชิ้นใหญ่ๆเลยนะครับ นะครับ <laughs> น้ำจิ้มข้าวตาลครับแป๊บนึงนะครับ เครื่องเขาแน่นมากเลยนะครับ ผมน้ำจิ้มมันสุดยอดนะครับ มีเผ็ดเปรี้ยวแล้วก็หวานนิดๆนะครับ ผมอร่อยมากครับ <coughs> บ่าวเดี่ยวการันตีนะครับ ร้านนี้นะครับ confirm นะครับ ผมฝากร้านครับ
ฝากร้านด้วยนะครับ อันนี้ชื่อป้าสุก๋วยเตี๋ยวลุยสวนครับอยู่อู่ทองครับ
ครับ ครับผม
ครับ
ใครที่ผ่านไปผ่านมาก็แวะมาด้วยนะครับป้าสูนนะครับ รับจัดการเลี้ยงต่างๆด้วยนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นเบอร์ไว้ใต้คลิปนะครับ ผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับ